เฉลยข้อสอบจริงที่ไปสอบนักวิชาการเกษตรปฏิบัติการมานะคะ ข้อสอบข้อที่ 1 นะคะ วิสัยทัศน์ยุทธศาสตร์ชาติ 20 ปี คือข้อใดก็คือตอบ มั่นคง มั่งคั่ง ยั่งยืน คำถามข้อที่ 2 นะคะ ยุทธศาสตร์ชาติ 20 ปีอ่ะมีกี่ด้าน ช้อยก็จะมี 4 5 6 7 คำตอบก็คือ 6 ด้าน สำหรับข้อสอบข้อนี้นะคะ ข้อสอบก็จะมักออกมากๆเลย ห้ามตอบผิดนะ ต้องจำให้แม่นว่ายุทธศาสตร์ชาติมีทั้งหมด 6 ด้าน ข้อสอบข้อที่ 3 รัฐมนตรีกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ที่กำหนดยุทธศาสตร์ตลาดนำการผลิตคือใคร คำตอบ คือ นายเฉลิมชัยศรีอ่อน ก็คือรัฐมนตรี กระทรวงเกษตรและสหกรณ์นั่นเองนะคะ คำถามข้อที่ 4 ฮอร์โมนที่ใช้ทำลายระยะพักตัวของมันฝรั่ง คือข้อใด กอไก่ ออกซิน ขอไข่ จิบเบอริน คอควาย กรดแอบไซซิก งองู ไซโทไคนิน เฉลยนะคะสำหรับฮอร์โมนที่ใช้ทำลายระยะพักตัวของมันฝรั่งก็คือกรดแอบไซซิก คำถามข้อที่ 5 วิสัยทัศน์ยุทธศาสตร์กรมส่งเสริมการเกษตร 20 ปี คือข้อใด คำตอบก็คือ เกษตรกรมีความเข้มแข็ง มีคุณภาพชีวิตที่ดี ใช้เทคโนโลยีและนวัตกรรม และมีรายได้ที่มั่นคง คำถามข้อที่ 6 หน่วยงานใดไม่ได้ทำหน้าที่รับรอง GAP กไก่ กรมวิชาการเกษตร ขอไข่ กรมส่งเสริมการเกษตร คอควาย กรมประมง งองู กรมปศุสัตว์ เฉลยนะคะสำหรับหน่วยงานที่ไม่ได้รับทำหน้าที่รับรอง GAP ก็คือกรมส่งเสริมการเกษตร คำถามข้อที่ 7 ข้อใดไม่ใช่มาตรฐานอินทรีย์สากล กไก่ Organic Thailand ขอไข่ IFOAM คอควาย USDA งองู JAS เฉลยนะคะสำหรับข้อสอบนี้ก็คือออกซ้ำหลายปีมากจำให้แม่นเลยนะคะสำหรับข้อใดที่ไม่ใช่มาตรฐานอินทรีย์สากลก็คือ Organic Thailand ค่ะ คำถามข้อที่ 8 กฎหมายใดที่เกี่ยวข้องกับกรมส่งเสริมการเกษตร กไก่ พระราชบัญญัติปุ๋ย พุทธศักราช 2518 และที่แก้ไขเพิ่มเติม ขอไข่ พระราชบัญญัติส่งเสริมวิสาหกิจชุมชน พศ 2548 คอควาย พระราชบัญญัติพันธุ์พืช พศ 2518 และที่แก้ไขเพิ่มเติม งองู พระราชบัญญัติวัตถุอันตราย พศ 2535 และที่แก้ไขเพิ่มเติม เฉลยนะคะสำหรับกฎหมายใดที่เกี่ยวข้องกับกรมส่งเสริมการเกษตรก็คือพระราชบัญญัติส่งเสริมวิสาหกิจชุมชน พศ 2548 สำหรับข้อที่ 9 นะคะ ข้อใดไม่ใช่แผนยุทธศาสตร์ระดับ 2 กไก่ แผนแม่บทภายใต้ยุทธศาสตร์ชาติ ขอไข่ แผนปฏิบัติราชการของกรมส่งเสริมการเกษตร คอควาย นโยบายและแผนระดับชาติว่าด้วยความมั่นคงแห่งชาติ งองู แผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ เฉลยนะคะสำหรับแผนยุทธศาสตร์ชาติระดับ 2 ก็คือ แผนแม่บทภายใต้ยุทธศาสตร์ชาตินี่ก็ใช่ เป็นแผนยุทธศาสตร์ระดับ 2สำหรับนโยบายและแผนระดับชาติว่าด้วยความมั่นคงแห่งชาตินี่ก็ใช่ แผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาตินี่ก็ใช่ และข้อใดที่ไม่ใช่แผนยุทธศาสตร์ระดับ 2 ก็คือ ขอไข่ แผนปฏิบัติราชการของกรมส่งเสริมการเกษตร คำถามข้อที่ 10 นะคะ ปุ๋ย 15 15 15 ปริมาณ 50 กิโลกรัม หมายถึงข้อใด ก็ช้อยมันก็จะเฉลี่ยไปเลย NPK สารเติม เท่านี้เท่านี้เท่านี้อ่ะคำตอบที่ใช่ก็คือไนโตรเจน 15 ฟอสฟอรัส 15 โพแทสเซียม 15 และสารเติม 5